สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้เราอยู่กับ Smartphone จอพับได้อีกหนึ่งรุ่นจากทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ตอนนี้คิดว่าหลายๆ คนน่าจะได้ดูรีวิว Samsung Galaxy Z Fold สาม ที่แก้วลงไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูกดที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะ ตัวนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งาน Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เนี่ย ตลอดระยะเวลาเกือบๆสองสัปดาห์ที่แก้วอยู่กับมันมาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่เป็นข้อพิจารณาบ้าง แล้วถ้าเกิดอยากจะใช้ Samsung Galaxy Z Flip สาม เป็น Smartphone จอพับเครื่องแรกในชีวิตจะคุ้มหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดีไซน์ของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ต้องบอกว่า Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เนี่ย ในเรื่องของการออกแบบมีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะจาก Samsung Galaxy Flip ในรุ่นก่อนๆนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการออกแบบที่เป็นในลักษณะแบบยูนิเซ็กมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากนะ จะมีสี normal สีสี แล้วก็มีสีพิเศษอีกสามสีนะครับ รวมกันเป็นเจ็ดสี แต่ว่าสีที่แก้วถือในมือตัวนี้เนี่ย จะเป็นสีที่มีชื่อว่าสีครีมนะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยเวลาที่บอกว่ามันตัดกับชุดของสีดำที่อยู่บริเวณหน้าจอด้านนอก แล้วก็เป็น layout ของกล้องเนี่ย มันดูดีดูลงตัวมากๆ เป็นการวางสี two-tone ที่ออกมาแล้วดูแบบดูพรีเมียมดูแพง แล้วก็ดู fashionable ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ลักษณะของฝาหลังนะจะเป็นฝาหลังแบบกระจกนะครับเนี่ยแข็งทีเดียวนะ แต่ว่าบริเวณที่เป็นโมดูลกล้องแล้วก็เป็นหน้าจอด้านนอกตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้กระจกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Corning Gorilla Glass Victus นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระจกที่มีความแข็งมากที่สุดแล้วมากกว่ากระจกปกตินะครับ ซึ่งตรงนี้ทนรอยขีดข่วนได้มากกว่าเดิมสี่เท่า แล้วก็ทนการการกระแทกเนี่ยได้มากกว่าเดิมถึงสองเท่าเลยครับ บริเวณรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะถูกหุ้มด้วยโลหะทั้งหมดเลย ก็จะให้ความรู้สึกที่จับถือแล้วดู solid ดูพรีเมียมนะครับ ดูแข็งแรงไม่ได้ดูก๊อกแก๊กเลยแม้แต่น้อยนะ ตัวเครื่องมีความบางประมาณหนึ่งนะครับ พอๆกับ Smartphone Flagship ทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหนักจะค่อนข้างเบากว่านะ ปุ่ม Volume Up Volume Down จะอยู่ทางขวานะครับ ปุ่ม Power จะอยู่ทางขวาเช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม Power ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสแกน Fingerprint อยู่ใต้ปุ่มด้วยนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่หลายคนน่าจะกังวลก็คือเรื่องของบานพับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า feeling ของบานพับของ Samsung Galaxy Flip สาม เนี่ย มันต่างกับของบานพับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ประมาณหนึ่งนะครับ คือของ Fold สาม เนี่ย เวลาที่เรายกขึ้นมานะครับ มันจะฝืดตลอดทางเลยจนถึงแบบเราอ้าเต็มที่ แต่ว่ากับ Samsung Galaxy Z Flip สาม เนี่ย มันจะมีอยู่สองช่วงที่ตัวฝาเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงนี้ ช่วงที่อ้าน้อยๆ แล้วมันดีดกลับ นี่ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ ช่วงที่สองก็คือช่วงที่เราอ้าออกมาจะสุดแล้ว นี่ เห็นไหม นี่ นี่ ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหานะครับ แค่ว่าเขาว่าดีไซน์ออกมาในลักษณะแบบนี้เพื่อให้มันใช้งานได้ง่าย แล้วก็เปิดฝาออกมาได้อย่างรวดเร็วนะเนี่ย อย่างเวลาเราจะคุยโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ตอนแรกมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม เพื่อให้มันเปิดใช้งานได้ง่ายๆเนี่ย เราก็ ดันขึ้นมาแค่นี้ แล้วก็เอานิ้วโป้งของเราเนี่ยดันต่อ แล้วก็ยกขึ้นมาคุย ซึ่งการที่มันช่วยดันออกไปจนสุดได้เร็วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องดี หรือว่าพอคุยเสร็จ อยากจะเก็บสมาร์ทโฟนให้ไวๆ ก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แค่เอานิ้วแบบ เนี่ย แล้วมันก็ดูดกลับเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะพังอ่ะ เพราะว่าจุดที่มันกระทบกันเนี่ย คือจุดที่เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่จุดที่เป็นกระจกนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีรอยหรือว่ามีการกระแทกจนเสียหายนะ อันนี้คือทำออกมาได้น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้จริงมากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราพับตัวเครื่องเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยมีไมโครโฟนมาให้ถึงสามตัวนะครับ แล้วก็มีช่องลำโพงมาหนึ่งช่อง แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะว่าช่องลำโพงทำไมมีแค่ช่องเดียวนะครับ เพราะว่าลำโพงของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เป็นสเตอริโอ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ถูกซ่อนเอาไว้ด้านบนตรงนี้ ซึ่งเสียงที่แก้วได้ลองใช้ได้ลองฟังมาเนี่ย แก้วรู้สึกว่าลำโพงตัวนี้ ดังมาก แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เบสจะไม่ได้แน่นมากจนเกินไปจะมาแบบเป็นลูกเล็กๆนะครับ ส่วนย่านความกว้างของเสียงเนี่ย ก็จะไม่ได้กว้างเกินไปอีก จะอยู่ในระดับกลางๆนะ เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ฟังนะ ดังมาก ดังไหม ดังมากเลยนะ แล้วก็จุดที่แก้วรู้สึกว่ามัน work ก็คือต่อให้เราจะเปิดลำโพงไปในเสียงที่ดังมากขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันอยู่ในจุด peak แต่ว่า detail ของเสียงเนี่ยไม่หายไปเลยนะครับ detail ของเสียงคือทำออกมาได้แบบดีมากๆเลย ไม่ได้มีจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าลำโพงตัวนี้มันแตกเลยนะครับ ก็คุณภาพของเรื่องการดู entertainment หรือว่าการใช้ลำโพงตัวนี้เนี่ย สบายหายห่วงครับ ทำได้ทุกอย่างเลย จะเอาไปดูซีรีส์ จะเอาไปเล่นเกม จะเอาไปแบบทำงานที่ต้องฟังต้องเช็คเสียงเนี่ยลำโพงตัวนี้ตอบโจทย์ครับ นอกเหนือจากเรื่องของงานดีไซน์ที่ดูแข็งแรงดูทนทานแล้วก็ดูพรีเมียมแล้วเนี่ย Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้าจี เครื่องนี้ก็ยังทนน้ำเหมือนกับ Samsung Galaxy Z Fold สาม รุ่นพี่ของเขาเลยนะครับ ก็จะได้มาตรฐานอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เหมือนกันเลย ซึ่ง ไอ พี เอ็กซ์ แปด เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปดำน้ำรัวๆแบบว่าลงไปครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ได้นะครับ อันนั้นคือเสี่ยงที่จะพังเหมือนกันนะ กันน้ำฝนได้ กันน้ำกระเด็นได้ กันการทำน้ำหกใส่ได้ เอาไปแช่น้ำได้แป๊บหนึ่ง ห้านาที สิบ นาทีเนี่ย safe safe นะครับ ไม่ควรจะมากกว่านั้น เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าของทุกอย่างมันมีอาการเสื่อมของมัน ซีลของสิ่งพวกนี้ ถ้าเราเกิดเราใช้มากๆเนี่ย โดยที่แบบเน้นออกไปลุยจัดๆเลยเนี่ย สักวันมันก็จะเสื่อมครับ แล้วมันอาจจะเสื่อมไวกว่าอายุที่เขาเคลมไว้ด้วยนะ ยังไงก็ของที่เขามีมาให้เนี่ยเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ได้เอาไว้ลุย ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ที่แก้วชอบใน Samsung Galaxy Z Flip สาม เครื่องนี้นะครับ ก็คือหน้าจอด้านนอก Samsung เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ฟัง feedback ของลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวหน้าจอของ Flip ในรุ่นที่แล้วเนี่ยเล็กมาก เล็กจนจะไม่สามารถจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้แล้วนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนใส่หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะ Touch สามารถที่จะ Customize Widget ต่างๆได้นะครับ โดยหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี นะครับ มี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มีไซส์ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว Response ในการ Touch เนี่ยอาจจะ delay เล็กๆ เทียบได้ไม่เท่ากับหน้าจอด้านใน แต่ก็สามารถที่จะ Touch ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ใครที่ติดอาการแบบดูดนิ้วของหน้าจอด้านในมา หน้าจอด้านนอกมันไม่ได้ดีเท่ากันนะครับ ก็ต้องยอมรับในจุดนี้ไปนะ แต่ว่าในเรื่องของอรรถประโยชน์ที่เอามาใช้งานได้จริงๆนะครับ คือ work มาก ดู notification ของแอปต่างๆ ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้ widget อะไรบ่อยๆ แล้วขี้เกียจจะแบบเปิดเครื่องขึ้นมาเต็มๆ แล้วมานั่งดูเนี่ย เราสามารถที่จะเลือก widget มาใส่ได้ตามใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเราฟังเพลงอยู่เราใช้ Spotify ใช่ไหมครับ ก็เลือกเปลี่ยนเพลงหรือกด play เพลงอ่ะผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่ตาม tracking การเดินก้าวของตัวเองในแต่ละวันเนี่ย ก็สามารถที่จะมาเช็ค Samsung Health ตรงนี้ได้เหมือนกัน รวมไปถึงใครที่ทำอาหาร ใครที่ทำขนม แล้วต้องการการตั้งเวลาเนี่ย ก็มีนาฬิกาตั้งเวลามาให้เป็น shortcut ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยดีไซน์มาได้ practical มาก เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะกางเครื่องขึ้นมาเพื่อใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะ ยังไม่หมดนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่เนี่ย มันมีฟีเจอร์ลับที่ไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เราพับเครื่องเอาไว้แบบนี้ แล้วเราใช้วิธีการกดปุ่ม power สองครั้ง มันจะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันกล้องขึ้นมาครับ ซึ่งอันเนี้ยเจ๋งมาก practical มาก เวลาอยากเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเลนส์ก็สามารถที่จะเลื่อนได้ตรงนี้เลยนะ สะดวกมาก อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเออเขาฉลาดในการคิดเรื่องนี้มาแล้วว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเปิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเป็น full screen เพื่อจะใช้งานฟีเจอร์เล็กๆเนี่ย อันนี้ทำให้เราสามารถที่จะ react กับอะไรเร็วๆ ได้สะดวกมากขึ้น เช่นแบบว่ามีอะไรผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ เราอยากจะรีบดึงกล้องขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายเนี่ย ก็กด power สองครั้งกึกๆ แล้วก็หันหน้ากล้องแล้วก็ใช้ปุ่ม volume down เนี่ยในการกดชัตเตอร์ก็จบแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ สามารถดีไซน์ตรงนี้มาได้ practical จริงๆ ทีนี้ก็ได้เวลามาดูหน้าจอด้านในกันแล้วนะครับ หน้าจอด้านในของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตได้หลังจากที่เปิดขึ้นมาเลยเนี่ย คือ ratio ของหน้าจอมันประหลาดนะครับ มันจะเป็น ยี่สิบสองต่อเก้า ซึ่งโดยปกติแล้วสมาร์ทโฟนที่เราคุ้นชินกันในหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะอยู่ที่ สิบแปดต่อเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกว่าโหทำไมมันมันยาวจังนะครับ แต่ว่าด้านกว้างเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับทำให้บางทีเวลาที่เราเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ใหม่ๆเนี่ย อาจจะต้องปรับพื้นที่ในการใช้งานนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องคีย์บอร์ดนะครับ อันเนี้ยแรกๆนี่แก้วพิมพ์ผิดกระจุยเลยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดมันติดกันมากพื้นที่มันแคบลงนะครับ แต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะชินค่อนข้างจะเข้าใจว่ามันจะต้องกดนิ้วตรงไหน ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรและพอใช้งานมาสักพักหนึ่งอะนะสำหรับ panel ของหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ก็หมายความว่ามีค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งลื่นมากๆ touch ได้ดีมากๆ ตอนแรกเนี่ยแอบคิดว่าเออการที่เป็นหน้าจอพับเนี่ยมันทำให้เรา touch ได้ลำบากหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่เลยครับ Ultra Thin Glass ที่อยู่ด้านในตรงนี้คือดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงผลสี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ touch เนี่ยให้ response ที่เหมือนกระจกทั่วๆไปเลย แต่ว่าสิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับ มันยังอยู่นะ ก็คือเรื่องของรอยพับนั่นเองครับ เพราะว่ารอยพับของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ที่แก้วได้ทำรีวิวไปคราวที่แล้วเลยก็คือมันเห็นรอยพับชัดมากนะครับ ใครที่รับในเรื่องของรอยพับตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำใจนะครับ เพราะว่ามันยังชัดอยู่นะสำหรับคุณภาพของหน้าจอด้านในนะก็สบายหายห่วงครับ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เนี่ยเป็นหน้าจอที่ดีในระดับ top tier อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันเรื่องของ contrast การ touch การแสดงผลสิ่งต่างๆ ที่ค่อนข้างจะให้ความสวยงามมากๆนะครับ เอาไปดูคอนเทนต์ เอาไปดู Netflix ดู YouTube เอาไปเล่นเกม หรือว่าจะใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดีงามมากๆ ในส่วนของ highlight feature เฉพาะของสมาร์ทโฟนจอพับนะครับ ก็ Z Flip สาม เนี่ยก็ให้มาพอๆกับ Z Fold สาม เลยนะ เรื่องแรกก็คือเรื่อง Edge Panel ด้านข้างนะครับ ที่เป็น shortcut ของการเปิดแอปพลิเคชันที่เราสามารถลากวางแอปที่เราอยากใช้งานเนี่ยออกมาได้เลยในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ Flex Mode นะครับ ซึ่ง Flex Mode เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความ คล้ายกับตัว Z Fold สาม ประมาณนึง แต่ว่าด้วยความที่หน้าจอมันน้อยกว่า หน้าจอมันเล็กกว่านะครับ สมมุติว่าเราเล่นโซเชียลมีเดียเนาะแบบนี้ แล้วเราเกิดอยากจะโพสต์ status ใน Facebook ของตัวเองเนี่ย เวลาที่เรากดคำว่า post status ลงไปเนี่ย มันจะมีปุ่มคีย์บอร์ดด้านล่างโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ สมมติว่าจะโพสอะไรลงไปเนาะ ปุ่มคีย์บอร์ดก็อยู่ตรงนี้ หน้าจอก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าพอเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย มันแอบใช้ยากเหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้งาน Flex Mode หรืออะไรแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยกางเต็มๆแบบนี้พิมพ์ง่ายกว่านะครับ รวมไปถึงเวลาที่เราเอามาใช้งานในพวกแบบแอปพลิเคชันกล้องเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้งาน Flex Mode แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราสามารถดู Preview กล้องตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะกดฟังก์ชันในการปรับแต่งค่าของการถ่ายภาพเนี่ยได้ที่ด้านล่างนะ แต่ว่าขนาดของการ Preview ภาพถ่ายก็จะเล็กลงในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีข้อจำกัด เพราะว่า Flex Mode เนี่ยมันเหมาะกับสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่กว่านี้มากกว่านะครับ แต่สิ่งที่แก้วว่ามันเหมาะสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เนี่ย ก็คือเรื่องของการใช้ Multi View นะครับ อยากเล่น Facebook ด้านบนด้านล่างอยากจะดู YouTube ก็ลากลงมาแบบนี้ได้นะครับ เนี่ย เราก็เล่น Facebook ด้านบนไป หรือว่าถ้าสมมติว่าลากแอปพลิเคชันลงมาผิดอยากจะสลับเนี่ย กดตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วกดอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม ง่ายมากเลย ด้านบนก็ดู YouTube ดูอะไรที่เราอยากดูไป ส่วนด้านล่างเราก็เล่น Facebook เล่นอะไรที่เราอยากทำไปได้นะครับ ควบคู่กันไปได้ โดยที่สิ่งที่แก้วรู้สึกได้ก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ย หน้าจอของเราเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ แต่ทุกครั้งที่เราเปิด Multi View แบบนี้เนี่ย refresh rate มันลดนะครับ มันเหลือ หกสิบ ทางหน้าจอเลย เข้าใจได้ว่ามันคือ Adaptive ที่เขาปรับให้เพื่อลดการใช้พลังงานนะ เพราะว่าถ้าเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไว้ตลอดเนี่ย โอ้โห เปลืองแบตมากๆเลยครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงสเปคในส่วนอื่นๆของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้กันนะครับ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ก็เล่นได้ทุกเกม ลื่นทุกเกม RAM เนี่ยให้มา แปด จิก ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่า สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่ว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เพิ่ม เอส ดี card ไม่ได้ ถ้าเป็นแก้วเนี่ย แก้วคงจะซื้อ สองร้อยห้าสิบหก ไปเลยนะครับ ให้มันจบๆไป เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอ เรื่องของการถ่ายภาพ หรือว่าการเซฟไฟล์ต่างๆเอาไว้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ แบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ตอนแรกที่ได้เห็นตัวเลขเนี่ย โอ้โห น้อยมาก น้อยจริงๆนะครับ แต่ว่าเมื่อได้ลองใช้งานแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าผ่านวันแบบเฉียดฉิวเลย คือปกติแล้วถ้าเกิดสมาร์ทโฟนที่ให้ Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ย แทบจะไม่เจอตัวไหนเลยที่แบตต่ำกว่า สี่พัน นะครับ น้อยมากๆ โอกาสที่จะเจอนะ ซึ่งพวกนั้นเนี่ย ก็ผ่านวันได้แบบเหลือสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผ่านวันแบบเหลือหลักหน่วยนะครับ คือน้อยมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ fast charge ก็ให้มาแค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แบตน้อยแล้วยังชาร์จช้าเนี่ย อันนี้แก้ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อพิจารณาที่ทุกคนน่าจะต้องดูนะครับ เพราะว่าชาร์จแบตเต็มจริงๆเลยนะ แก้วได้ลองจากประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ นานมาก สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนในยุคนี้เนี่ย มันควรจะชั่วโมงเดียวเต็มหรือว่าต่ำกว่าชั่วโมงกันได้แล้วนะครับ อันนี้คือให้มาน้อยจริงๆนะ พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้ว Bluetooth ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง แล้ว Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับ แล้วก็ในตัวของ โอ เอส เนี่ยก็เป็น Android สิบเอ็ด แล้วก็ครอบทับด้วย One ยู ไอ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น ยู ไอ ที่แก้ว่าสวย แล้วก็ดูน่ารักดีดู clean ดีนะครับ ใครที่เคยใช้ Samsung มาก่อนเนี่ย ก็น่าจะชอบ ยู ไอ ในลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการ Touch ในเรื่องของการวาง shortcut แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้สะดวกครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นรายละเอียดในส่วนอื่นกันไปเกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันดีกว่า กล้องถ่ายภาพของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็จะมีกล้อง Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เช่นเดียวกัน ซึ่งกล้อง สอง ตัวนี้ก็เหมือน Fold สาม นะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่า Quality ของการถ่ายภาพกับ Character ของภาพเนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กล้องหน้าด้านในเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ซึ่งอันนี้แก้วรู้สึกว่าน้อยอ่ะ อยากให้กล้องหน้าด้านในของหน้าจอตัวนี้ได้มาสัก สิบ ล้านพิกเซลเหมือนรุ่นพี่ของเขาน่าจะลงตัวกว่านะครับ เพราะว่าจากที่ได้ลองดูแล้วเนี่ย แปด ล้านพิกเซลตัวนี้พิกเซลค่อนข้างหยาบนะครับ เมื่อเทียบกับ สิบ ล้านพิกเซลของ Samsung Galaxy Z Fold สาม นะ แต่ว่าก็สามารถที่จะถ่ายภาพออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาเซลฟี่ เวลาทำการแบบละลายฉากหลังหรือว่าใช้เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดูเนียนตาดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บขอบเนี่ยก็ทำได้แนบเนียนไม่แพ้กับกล้องหลังเลยครับ ทีนี้ลองมาดูคุณภาพภาพของกล้องหลังกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่กล้อง Wide Angle ก่อนเลย จะบอกว่ากล้อง Wide Angle ตัวนี้เป็นกล้องที่มี Dynamic Range ที่ดีมากนะครับ เสียดายมากๆที่พิกเซลมันน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่า Quality ของภาพที่ได้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบดีงามมากๆเลย โดยเฉพาะสีฟ้า สีเขียว สีเหลืองนะครับ สีที่มันเน้นในเรื่องของความสดใสความมีชีวิตชีวาเนี่ย character สีของ Samsung เนี่ยทำออกมาได้ดูดีทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถ่ายเสร็จแล้วเอาลงโซเชียลได้เลยไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็สามารถที่จะประมวลผลได้รวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เวลาที่เราเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายภาพพวกภาพ Portrait ไปถ่ายภาพในลักษณะแบบภาพบุคคลหรือว่าการใช้เอฟเฟกต์ในการละลายฉากหลังเนี่ยทำได้เนียนทำได้แบบดูดีมากๆ แล้วก็รายละเอียดของพิกเซลเนี่ยทำออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ไม่มีการเร่ง sharpness อะไรขึ้นไปจนทำให้ภาพมีแบบ pixel artifact เลย อันนี้คือ ดีจริงๆนะครับ รวมไปถึงกล้องหลักตัวนี้เนี่ยเหมาะแก่การเอามาเซลฟี่มากกว่าการใช้ กล้องด้านในนะครับ เวลาที่เราอยากจะเซลฟี่โดยที่ใช้กล้องตัวนอกเนี่ย เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันกล้องนะครับ เลือกภาพ Portrait เนาะ แล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้ครับ มันจะมีไอคอนเล็กๆ ที่เป็นการ preview ภาพถ่าย ออกมาที่หน้าจอด้านนอกเนี่ย แล้วเราก็ หันกล้องเข้าหาตัวเองแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วคือไฟล์ภาพดีมาก มาดูภาพจากกล้อง Ultra Wide Angle กันบ้างดีกว่านะครับ กล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้เนี่ยมีองศาในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา ซึ่งไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเนี่ย กว้างจนขอบเบี้ยวเลยครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยก็ได้ให้ซอฟต์แวร์ในการปรับ distortion ตรงนี้ติดมากับตัวกล้องเลย เวลาที่เรากดถ่ายเสร็จปุ๊บ มันจะมีการประมวลผลแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ distortion ตรงนั้นมันหายไปนะครับ ในเรื่องของ quality ของ Pixel quality ของการทำ เอช ดี อาร์ แล้วก็โทนสีเนี่ย เหมือนกล้องหลักเป๊ะๆเลยนะครับ ให้ความรู้สึกว่าเออ นี่แหละ quality ของ สอง เลนส์เนี่ยมันควรจะเหมือนกันในลักษณะแบบนี้เลย เพื่อที่เวลาเราถ่ายรูปทำออกมาเป็น photo set แล้วเนี่ย มันจะได้ดูมีความเท่ากัน มันจะได้ไม่ต้องมา ปรับมา calibrate สีทีหลังให้มันวุ่นวายนะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราเอามาถ่ายภาพย้อนแสงอะ flare สวยมาก flare แบบโอ้โหเป็นแฉกเลยอะอันนี้คือ f-stop มันก็ประมาณแบบสองกว่าๆนะครับ แต่ว่าสามารถทำ flare เป็นแฉกๆแบบนี้ได้นี่คือแก้วชอบส่วนตัวมากๆ แล้วก็เวลาย้อนแสงเนี่ย เอช ดี อาร์ ก็ยังทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ สามารถที่จะดึงแสงฉากหน้าเนี่ยขึ้นมาเติมได้อย่างดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ขาวจนเกินไปนะ อันนี้ขอชมเลยครับว่ากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ดีจริงๆ ติข้อเดียวเลยไม่มีมอเตอร์โฟกัสนะครับ เป็นแบบ fix focus เท่ากับว่าไม่สามารถที่จะเอากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ไปถ่าย macro ได้นะครับ เวลาจะถ่าย macro เนี่ยต้องใช้กล้องหลักแล้วก็กด crop สอง เอ็กซ์ เข้าไปแทน แต่ว่าแก้วไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าพิกเซลมันน้อยมาก พิกเซลแค่ สิบสอง ล้านพิกเซล เวลากด crop เข้าไปเนี่ย เวลามาดูในหน้าจอที่มันมี resolution สูงๆนะครับ ภาพแบบเละเลยครับ ภาพแตกเลย เราใช้ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วเรา crop เอาเนี่ยได้รายละเอียดที่ดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ นี่คือจุดที่แก้วชอบที่สุดแล้วใน Smartphone เครื่องนี้นะ เพราะมันถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆในทุกสถานการณ์จริงๆครับ เริ่มกันที่ความละเอียดของวิดีโอเนี่ยสามารถปรับได้สูงถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยนะครับ นั่นคือความละเอียดวิดีโอสูงสุดที่เขาทำได้นะ แต่ว่าแก้วรู้สึกว่า setup ที่มันดีที่สุดในการถ่ายวิดีโอเนี่ยคือการใช้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะใช้กล้อง Ultra Wide เนี่ย ก็ต้องลดไปอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะ ก็จะสามารถถ่ายที่กล้อง Ultra Wide ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันสามารถเปิดกันสั่นได้ด้วย ซึ่งพอมันเปิดกันสั่นได้เนี่ย กล้องตัวนี้จากที่เป็นกล้องถ่ายวิดีโอทั่วๆไปเนี่ย มันกลายมาเป็น Action Cam ได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากจะตัวเดียวจบในการตั้งถ่ายปกติ หรือว่าจะเอาไปใช้ในการถ่ายภาพแทน Action Cam เนี่ย ซื้อตัวนี้ work มาก แล้วเราก็พับแบบนี้ แล้วก็ถือถ่าย ในลักษณะแบบนี้ โอ้โห GoPro ไม่ต้องมีเลยครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบจริงๆ แล้วก็ในแง่ของ Quality ของไฟล์วิดีโอนะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากๆ ทั้งสีสันทั้งเรื่องของการวัดแสงที่เวลาสภาพแสงเปลี่ยนเนี่ยมีการ linear สภาพแสงให้เปลี่ยนมาได้ค่อนข้าง smooth ไม่ได้มีอาการกระตุกเนี่ย อันนี้ก็ทำได้ดีเหมือน Fold สาม เลยนะครับ รายละเอียดของวิดีโอก็ดี กันสั่นก็ทำงานได้ยอดเยี่ยมทั้ง สอง เลนส์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle แล้วก็เลนส์หลักเนี่ย นิ่งมากๆ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นความน่าสนใจของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้กันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเครื่องนี้เนี่ยมาเป็น Smartphone จอพับเครื่องแรกของเราเนี่ย มันจะคุ้มค่าไหม มันจะสามารถอยู่กับเราได้นานหรือเปล่านะครับ แก้วก็ต้องบอกว่าในมุมมองของแก้วนะ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ Smartphone จอพับเป็นเครื่องแรกเนี่ย Samsung Galaxy Z Flip สาม เนี่ยเป็น Smartphone ที่เหมาะมากๆครับ อย่างแรกก็คือด้วยช่วงราคานะ เพราะว่า Samsung เนี่ยได้ drop ราคา Smartphone ในซีรีส์ Flip เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะมากทีเดียว ยิ่งถ้าเกิดเราไปซื้อกับโอเปอเรเตอร์แล้วผูกสัญญาเนี่ย เหลือเครื่องละไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีกับความคงทนของหน้าจอเนี่ยที่ถูกอัปเกรดมาแล้วว่าหน้าจอตัวนี้เปิดไปเหอะ สองแสน ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดทุกวันวันละ หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยอยู่ได้ ห้า ปีเลยนะ แล้วก็รวมไปถึง ซี พี ยู ที่ให้มาด้านในงานประกอบด้านนอกที่ solid แล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ มีส่วนประกอบที่เป็นโลหะเยอะมากเลยเนี่ย แค่รู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าในระดับราคาขนาดนี้นะ ซี พี ยู ก็ได้ Snapdragon แปดแปดแปด เลยนะครับ มันแรงไปได้อีก สองถึงสาม ปีเลย ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะลองใช้งาน Smartphone จอพับเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเนี่ย เรื่องเดียวที่ควรจะพิจารณาจริงๆ คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันให้มันน้อยมาก ให้มาแค่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์เอง แล้วชาร์จก็ยังช้าอีกนะ แค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราเป็นคนที่จะต้องพกมือถือตลอดเวลาแล้วไม่มีโอกาสได้หยุดนิ่งเลยเนี่ย คุณต้องมี power bank นะครับ ใช้งานตลอดวันเนี่ยยังไงซะมันไม่ มันไม่พอแน่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใช้งานทั่วไปเล็กน้อย นั่งอยู่ในออฟฟิศ ออกไปเจอคนบ้างเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็สามารถจะชาร์จแบตเตอรี่บนรถได้ หรือว่าชาร์จที่โต๊ะทำงานได้เนี่ย ตัวเนี้ยใช้ทั้งวันได้สบายๆเลยครับ ถึงเวลาก็เอามาเสียบชาร์จ ถึงเวลาก็เอามาเสียบชาร์จ เหมาะมากๆ แล้วก็สำหรับคนที่เน้นในการถ่ายวิดีโอ เน้นในการถ่าย Vlog เนี่ย คือแก้วรู้สึกว่ากล้องมันเหมาะ แล้วก็ use case มันดีนะครับ แต่ว่าก็เรื่องแบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างจะกินแบตเตอรี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปใช้ในการถ่าย Vlog หรืออะไรพวกเนี้ย พก power bank ไว้ด้วยนะครับ มันจำเป็นสำหรับการใช้งานเครื่องนี้มากๆเลยครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เครื่องนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้แล้วนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของ Samsung โดยตรง หรือว่าจะผ่านทางเว็บไซต์ของ โอเปอเรเตอร์ต่างๆก็ได้นะ ราคาที่มีมาให้เลือกแล้วก็สเปคที่มีมาให้เลือกเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน สอง สเปคนะครับ ก็คือ RAM แปด จิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ RAM แปด จิก ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถ้าซื้อติดโปรก็จะถูกกว่านั้นนะครับ ยังไงถ้าใครที่สนใจเนี่ย ก็ไปเลือกซื้อกันได้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ